คือตอนนั้นเนี่ยเราสงขลากำลังพอดีกำลังตั้งคณะทันตแพทย์ ก็อาจารย์มาชิระก็ไปนั่งเขียนในแนวปรัชญาการตั้งคณะว่าควรจะเป็นคณะอย่างไงอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นมา
ครับผม
ซึ่งอาจารย์ทองจันทร์ท่านก็อาจารย์ธีระเนี่ยมีความรู้ทางเรื่องแพทยศาสตร์ศึกษาเพราะอาจารย์ธีระไปทำเรื่องแพทยศาสตร์ศึกษาคู่กับอาจารย์ทองจันทร์ทองระดาลมที่จุฬาแต่ก็มามองว่าคุณจะต้องทำหลักสูตร
ครับ ครับ
พอมาสัมมนาปั๊บก็เป็นรูปร่างขึ้นมา ก็มาร่างโครงสร้างขึ้นมาว่าอันที่หนึ่งวิชาพื้นฐานซึ่งเราเรียนกันอยู่สองปี ก็มีแนวความคิดว่าทันตแพทย์นี่มันรักษาแต่เฉพาะโรคหรือแพทย์เนี่ยรักษาเฉพาะโรคทำไมไม่ดูสังคมบ้าง
อืม
ก็เลยตัดวิชาพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ลงเอาวิชา basic เป็นบริษัทวิชาสังคมเข้ามาใส่เข้ามา
อ่า แสดงว่าจากเดิมที่อาจารย์เรียนสมัยก่อนที่อาจารย์ใช้คำว่าเรียนหลักสูตรสองปีแรกเหมือนนักวิทยาศาสตร์ทั่วไปอันเนี้ยเริ่มที่จะมีการปรับบางอย่างที่ไม่จำเป็นกับสายทันตแพทย์ออก
ใช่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 
และเอาสายสังคมหรือสิ่งต่างๆที่เหมาะสมเข้ามา
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
คือแล้วเดี๋ยวก็ปรับพอวิชาพื้นฐานบนนี้เราก็ไปมองว่าเออ ทันตแพทย์ควรเรียนฟิสิกส์แบบไหนก็ไปคุยคณะวิทยาศาสตร์เขาควรเรียน
ครับผม
bio biology
อ่าครับผม
แบบไหนแบบไหนขนาดต้องการขนาดไหนท่านเอง anatomy เรียนต้องการขนาดไหนเราก็ไปคุยกับเขาก็ตัดเป็นวิชาเฉพาะเลย
อืม ครับ
ฟิสิกส์สำหรับนักเรียนทันตแพทย์
อ่า
อะไรเงี้ย
ครับผม
ตัดลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับก็ตัดมาเรื่อยมันก็ลดลดจำนวนลงได้เยอะ
ครับ
ก็มีเวลาเหลือก็ใส่วิชาพวกสังคมศาสตร์เข้าไปได้ในปีที่
แต่เป็นหลักสูตรหกปี
นะหลักสูตรหกปีนี่เรายืนยืนยันแต่สูตรหกปีมาตลอดให้ทำหลักสูตร
ครับผม
แล้วก็ พอได้ปั๊บก็เป็นรูปร่างคร่าวๆว่าโอเคนะสองปีแรกเนี่ยมีวิชาพื้นฐาน ทางด้านพื้นฐานก็มีวิทยาศาสตร์แล้วก็สังคมศาสตร์เข้ามา ขณะเดียวกันมองว่าเอ๊ะ วิชาทันตแพทย์เนี่ยมันก็ควรเริ่มได้ในปีสองนะ
ครับ
เดิมเช่น dental material อะไรพวกเนี้ยไปเรียนในปีสองได้แล้วก็ปีสองอาจจะฝึกงานก็ง่ายๆให้คนให้ให้นักเรียนฝึกทำได้ก็เลยเอาวิชาพื้นฐานทันตแพทย์เนี่ยใส่ลงไปด้วย
ครับ อืม
นะพอแล้วก็มีวิชาพื้นฐานทันตแพทย์มีคือ pre-clinic ที่หมอหมอเม่นพูดเมื่อกี้นี้ก็มาดูว่าเออเราทำไงเพราะว่าเรียนมาแล้วใช้ไม่ได้วิชา pre-clinic สมัยก่อนทันตแพทย์จบมาแล้วโอ้ยใช้ไม่ถูก
อืม ครับผม
อะไรต่ออะไรพวกนี้ ก็เลยมา integrate ว่าน่าจะมีวิชามีวิชา oral biology เกิดขึ้น
อืม
มาเป็นวิชา oral biology ซึ่งสงขลาทำเป็นคณะแรกที่มีวิชา oral biology
ครับผม และในช่วงเวลาที่อาจารย์ไปอยู่ที่สงขลาเนี่ยอาจารย์ไปอยู่ตั้งแต่ปีไหนครับช่วงนั้นอาจารย์ชีระเป็นคณบดีใช่ไหมครับ
เป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าหัวหน้าโครงการจัดตั้งคณะทันตแพทยศาสตร์
เป็นหัวหน้าโครงการจัดตั้งครับผม
อืม ซึ่งมันอาจารย์ไปตั้งแต่ปี สองศูนย์ไปก่อนผมไม่กี่เดือนเอง
ครับ
ก็ไปช่วยอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ผู้ใหญ่แล้วอาจารย์ก็ไปอุตส่าห์เสียสละไปไปอยู่ที่นั่นนานไปพักผ่อนที่นู่นเป็นอะไรที่นู่นด้วย
แล้วช่วงเวลานั้นอาจารย์แต่งงานไปแล้วแล้วครอบครัวอาจารย์ย้าย
แล้วอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพอ๋อครับผม
มีลูกชายสองคน
ครับผมก็ไปมาไปมาอืม
ไปมาฮะก็ไปมาทุกเดือนเดือนละครั้งสองครั้งขับรถขึ้นขับรถลงนนท์
ครับผม ครับผมอื
ขับรถเป็นเดือนเลยเป็นปีเลยตอนนั้น
ม ครับ
แล้วก็ แต่หมอชีระก็หมอหมอเออน่าจะต้องมีอย่างนี้ก็ทำหลักสูตรมาพอตัวเอิญตอนนั้นเนี่ยหลักสูตรเริ่มเสร็จละ
ครับ
ที่ไปสัมมนามาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองพอครั้งที่สามปั๊บก็สงขลารับเป็นเจ้าภาพในการจัดเกือบจะสรุปแล้วตอนนั้นเกือบจะสรุปว่าหลักสูตรโครงสร้างจะเป็นอย่างนี้นะวิชาพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์มีกี่หน่วยกิต
ครับ
มีวิชาอะไรบ้างวิชาสังคมศาสตร์มีอะไรแล้วก็ใส่เข้าไป
ครับ
แล้วก็วิชาพรีคลินิกวิชาพื้นฐานทางทันตแพทยศาสตร์เนี่ยมีวิชาอะไรบ้างจะตัดลงไปแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็มีวิชาเฉพาะ
อืม
มีกี่หน่วยกิตโดย main แบ่งเป็นสาม main สามกลุ่มใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมกลุ่มแรกมีกี่คลินิกมีกี่
อืม
unit มีกี่หน่วยกิตว่าไปคือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่เรียนระบบหน่วยกิตหมอ มันเรียนระบบคะแนน ไม่มีหน่วยกิตรุ่นผมนี่เรียนระบบคะแนนนะ
อืม ครับผม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ผ่าน
อ๋อครับผม
ทั้งหมดตกคือแล้วก็มีวิชา main กับวิชา minor วิชา main สองวิชาตกปั๊บตกเลย repeat เลย
เอ่อแต่พอเปลี่ยนมาเป็นระบบหลักสูตรที่ถูกสร้างใหม่เป็นหน่วยกิตก็จะพูดง่ายๆแต่ละวิชาต้องผ่านของมัน
หน่วยกิต ฮะ ใช่ใช่
ครับผม
แล้วเราก็ตอนที่ทำก็มาว่าเออนี่เรียนกี่ชั่วโมงก็คิดเป็นหน่วยกิตออกมาให้เขา
อืม
แล้วก็จับรวมกลุ่มนะว่าอันนี้กี่ทั้งหมดกี่หน่วยกิตกี่หน่วยกิต
โครงสร้างหลักที่ที่เป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้เสร็จประมาณปีพศเท่าไหร่ครับอาจารย์
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าทบวงมหาลัยประกาศใช้
ครับผมอืม
สงขลาเป็นคณะแรกที่ใช้หลักสูตรใหม่เลย
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ทบวงมหาวิทยาลัยประกาศรองรับหลักสูตรทันตแพทยศาสตร์บัณฑิต
อืม อืม รับรองหลักสูตรนี้
ของไทย
ใช่
ที่เป็นตัวตนครั้งแรก
ใช่ใช่
ครับผม
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าก็เริ่มใช้ละเริ่มเริ่มเริ่มประกาศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เราเสร็จยี่สิบห้าทบวงประกาศ